คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง และการใช้ภาษาที่มันเป็นวัยรุ่นมากเกินไป ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ ส่วนผู้ใหญ่ที่มีอายุมากเกินไป ก็ควรมีสติในการรับชม คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง จุจุจุไม่เหมาะกับพวกโลกสวยนะครับ
แล้วเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะกับเป็ดร้านนี้นะเดี๋ยวพาเข้าไปดูเลย
ไปครับ
นะครับเดี๋ยวมาเดินตามเข้ามานะเดี๋ยวเรามานั่งกินด้วยกัน
เราไปแอบดูวิธี การหั่นอ่ะ
มาเลย เจ๊ครับ เอาไก่ตัวใหญ่ๆตัวหนึ่ง มีไหมมีไก่ไหม ไม่มีเหรออ้าวแล้วร้านนี้ผมนึกว่าไก่ไม่ใช่ไก่ใช่ไหม อ้าวโอเค ถ้าอย่างนั้นผมขอเป็ดตัวใหญ่ๆที่สุดในร้านนี้หนึ่งตัวนะครับอร่อยไหม รับประกันนะโอเคถ้าถ้าไม่อร่อยผมก็ให้ตังค์อยู่ดีโอเคจ้ะ จัดมาเลยหนึ่งตัวแต่ผมจะนั่งรอกินตรงนี้โอเคนิสัยดีมากใจดีมากนะ ถ้าใครอยากจะกินหรืออะไรลองแวะมากินได้ที่ซอยแชล่มนะซอยแชล่มนะเข้ามาเลยนะมาหาเจ๊เจ๊คนสวยบอกให้เลยว่ามาเรามานั่งกินกันดีกว่านี่ร้านนี้ที่อาจารย์บอกว่าอร่อยที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับกินทุกวัน
กินทุกวันเลยเหรอ
กินกับข้าวก็อร่อยกินกับเบียร์ก็ใช้ได้
เอาดีๆถ้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องซื้อกลับไปกินกับเบียร์หน่อยแล้วนะเพราะว่า
เรื่องจริง
ผมออกมาเนี่ยตั้งแต่ออกมาเนี่ยผมบอกให้เลยว่า หลายๆที่ก็ผมก็ไปมาแล้วเดี๋ยวผมเอ่อไปกินไปอะไรมาแต่ว่ามีที่นี้มันใกล้บ้านเราที่สุด
ใช่ใกล้บ้านดังนะร้านนี้ดังครับ
แต่ผม แต่ผมยังไม่เคยมาเลยไง ดีนะที่อาจารย์พามาแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะชิมจะกินว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าเด็ดจริงไหมนะถ้าเกิดว่าเด็ดจริงผมบอกจริงถ้าอันไหนไม่อร่อยผมบอกไม่อร่อยเพราะผมบอกว่าผมไม่ได้ขอผมซื้อเขาครับนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอกันเลยว่านี่ดู
ต้องลอง
เป็ดตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยร้านนี้นะครับเป็ดตัวใหญ่ๆ บอกให้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยรอดูกันเลยรอแป๊บหนึ่งเจ๊กำลังหั่นอยู่นะกำลังสับอยู่เลย
กำลังลำเลียงมา
เริ่มจะลำเลียงเข้ามาแล้วนะเริ่มจะลำเลียงเข้ามาแล้ว อันนี้ก็ ต้องใส่แมสนะเพราะว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเลย
ใช่
เอฟ ซี ทุกคนนะบอกให้เลยว่า ช่วยกันดูแลตัวเองด้วย
อย่ากาดตก
นะไม่มี ใช่อย่ากาดตกเพราะว่าไม่มีใครมาดูแลตัวเองเราอะเท่าตัวเราหรอก ตัวเราอะรู้ดีที่สุดว่าจะออกไปไหนแต่ละทีว่าจะทำอะไรแต่ละครั้งใช่ไหม มันรู้ดีที่สุดว่า จะต้องเจอกับอะไรเหมือนที่พวกเราเนี่ยเคยประสบเอ่อเคยเจอแต่สิ่งที่มันเลวร้ายมาแล้วนะ
ใช่สิ่งเจอแต่สิ่งที่มันเลวร้ายความผิดพลาด
ครับความผิดพลาด
คือเรา เราเจอกับมันได้แต่เราอย่าไปทำความคุ้นชินกับมัน
ใช่เพราะว่า
จงถอยออกมาซะ
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาก็บอกให้เลยว่า เลาะไปเรื่อยอะนะผมอะเลาะไปเรื่อยกับคนเคยคุกคนเคยคุกในหน้าที่นี้อย่างผมก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่ามันไม่ใช่คนที่เคยติดคุกหรืออะไรหลายๆคนที่แบบว่า เป็น เอฟ ซี หรืออะไรอยากจะ มาร่วมนะมาร่วมในคอนเทนต์ผมหรือว่าในคลิปผมใน อี พี ผมบอกได้เลยนะครับบอกได้เลยคอมเมนต์มาใต้ล่างเลยว่าบางล้อครับผมอยากจะออกอยู่ที่ไหนผมจะไปนะผมจะไปหาเพื่อนทุกที่เหมือนที่อาจารย์นะเหมือนที่อาจารย์แล้วก็ มีอะไรมีงานรับงานสักอยู่แล้วด้วยนะรับงานสักอยู่แล้วด้วยทำงานอย่างนี้อยู่แล้วอะคือมันเป็นอาชีพสุจริตของพวกเรานะเป็นอาชีพสุจริตของพวกเราไอ้สิ่งสีดำสีอะไรเราไม่ต้องไปคุยกันดีกว่าพูดง่ายๆเลยว่ากลัวไหม
ใช่ครับ กลัวกลัวมาก
กลัวกลัวที่จะต้องเข้าไปหรือว่าไม่ได้อยู่กับครอบครัว
อ่ากลัวที่จะไม่อยู่ครอบครัวมากกว่าคุกอ่ะมันไม่น่ากลัวหรอก
อืม ใช่
สิ่งที่น่ากลัวคือเวลาที่เราต้องสูญเสียกับมันในนั้นอ่ะน่ากลัวที่สุด
อ่า แล้วว่าแต่ละคนไม่ใช่สองเดือนสามเดือนนะแต่ละคนนี่แบบว่าหลักปีนี่ก็
ใช่
โหยแล้วนะร้องแล้ว
ร้องหอน
คือ
ยิ่งอายุอ่าเราๆอย่างเราเนี้ยใช่ไหมโตโตกันแล้วเนี่ย
อืม
มันมันหมดแล้วแหละที่เราจะมาทำอะไรที่มัน
มันหมดวัยใช่
ผิดกฎหมาย
ใช่
แล้วต้องเข้าไปอยู่ในนั้นมันมันหมดยุคแล้ว
ครับผม ใช้คำว่าหมดวัยดีกว่านะ
หมดวัย
มันหมดวัยของเราแล้วว่าตอนเนี้ยอย่างอย่างที่บอกอะว่าข้างในเนี่ยเหลือแค่ผ้าสามผืน เหลือที่นอนเนี่ยแค่ผ้าสามผืนที่เรานอน ข้าวก็ต้องขึ้นโรงเลี้ยง ใช่ไหมขึ้นโรงเลี้ยงเมื่อก่อนเราไม่ต้องเราจะตักเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ ใช่
ที่นอนเรานอนแบบว่าฟูกกันแบบหนาๆแบบนี้เลยแต่ตอนเนี้ยมันผ้าสามผืนมันไม่มีอะไรให้หน้าแบบว่า น่าจะเข้าไปอยู่อะนะตอนนี้เอาเป็นว่าพวกเราเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วเหมือนที่อาจารย์เก่งเขามีความสุข
ถูกต้อง
เขาได้เงินวันหนึ่งจะมากจะน้อยแต่เขาได้อยู่กับลูกอยู่กับเมียอยู่กับครอบครัวเขามีความสุขที่สุด
ใช่
และ อาจารย์อยากจะฝากบอกอะไรกับน้องๆที่ดูเราอยู่ไหมที่กำลังเดินไปในเส้นทางที่เราเคยเดินมาอย่างนี้ดีกว่า
ก็อยากจะบอกว่า อ่า บางสิ่งบางอย่างอะที่เรามองว่ามันสนุกมันเสี่ยงมันตื่นเต้น
ครับ
ถ้าน้องๆคิดที่จะทำสิ่งที่น้องจะต้อง เตรียมใจไว้เลยคือต้องรับผลในการกระทำนั้นให้ได้
ใช่ต้องรับผลกับการกระทำของตัวเองให้ได้ถ้าเกิดว่าผลของการกระทำตัวเองอ่ะมัน
ใช่
ตอบสนองกลับมาว่ามันไม่ดีเราก็ต้องรับมันให้ได้
ก็ต้องรับมันให้ได้เพราะเราเลือกที่จะทำ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราคิดว่าเรารับกับผลที่จะตามมาไม่ได้สิ่งไหนที่ไม่ดีหยุดซะเลิกซะ
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมรอเจ๊เขาสับไก่ให้กินเอ่อสับเป็ดให้กินก่อนนะว่าจะรสดีรสเลิศขนาดไหนที่ซอยแชล่มแถวบ้านผมไอ้นี่เองนะเพราะว่าตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ไกลเอาแบบว่าเก็บแถวแถวบ้านก่อนเดี๋ยวรอรอชิมกันเลย รอเลย เอานะครับนี่ครับเป็ดก็มาแล้วนะมาถึงมือเราแล้วนะบอกให้เลยว่าเป็ดจานใหญ่มาก
น่ากิน
เราก็นึกว่า เขาเอามาให้จานหนึ่งใหญ่ๆเลยที่ไหนได้เขากดมาให้สามจานเลยนะมากันสามคนน้องมาด้วยนะน้องมาด้วยก็เลยมากันสามคนก็คือ ขาดคนหนึ่งไม่งั้นก็เป็นไอ้มาสี่คนนะ <laughs> ขาดคนหนึ่ง
ถูกต้อง
นะแล้วก็นี่บอกให้เลยว่า อ่าเป็ดมาถึง อะไรมาถึงเหลืออย่างเดียวเลย ตอนเนี้ยเหลือชิมนะ และ ผมบอกให้เลยว่าถ้าเกิดว่าชิมแล้วอร่อยผมบอกให้ว่า ผมก็จะบอกว่าอร่อยมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าชิมแล้วไม่อร่อยหรือยังไงผมก็จะบอกว่าไม่อร่อยผมจะไม่มีอวยใครแน่นอนนะ
วิจารณ์ตามความเป็นจริง
ตามความเป็นจริงครับนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราเนี่ยมาซื้อเขาจริงๆเราไม่ได้มาขอเขานะไม่ได้มาขอเขาหรือว่ามาอะไรมาถ่ายไม่ใช่อันไหนที่ว่าอร่อยเราต้องบอกอร่อยและผมอยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งเลยว่าผมอยากจะถามอาจารย์เลยว่า เนี่ย เราอะเคยกินกันมาแต่ข้างใน
ใช่
รวมกลุ่มกินกันนะแบบว่าพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรรวมกลุ่มกินกัน
ใช่ ห้าคนสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนแล้วก็แล้วแต่
ตอนนี้เลยผมใช้คำว่าตอนนี้เลยอาจารย์เนี่ยมาเจอผมเนี่ยแล้วผมเนี่ยได้เจออาจารย์นะผมบอกให้เลยผมโคตรมีความสุขมากเลยที่เราได้ออกมากิน
เช่นกันครับเช่นกัน
อะไรกันแบบนี้ ผมอยากถามความรู้สึกอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งว่าที่ได้ออกมาเจอกันเนี่ยแล้วเราได้มานั่งรวมกลุ่มกันแบบว่าโดยแบบว่าที่มันเป็นโลกกว้างของเรา อาจารย์มีความรู้สึกยังไงแบบว่า
จริงๆแล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ยเหลือเชื่อนะเออมันไม่น่าเป็นไปได้นะ
อืม ครับ
ใช่ป่ะไม่คิดว่ามันจะได้วนกลับมาเจอกันอีกในตลอดระยะเวลาเป็นสิบยี่สิบปี
ได้เจอกันอีกนะ
แต่คือสุดท้ายพอได้มาเจอกันมันก็ ทำให้เราได้รับรู้ถึงมิตรภาพความรู้สึกดีๆที่เราเคยมีให้กันมันก็ยังคงอยู่นะถึงแม้เวลามันจะผ่านไปนาน
ใช่ ก็ยัง ก็ยังโอเคอยู่นะ
ก็ตาม ก็ยังโอเค
ก็คือว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าอ่ามิตรภาพนะไม่มีวันจางหายนะ
ถูกต้อง
จะอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกขอให้ใจเราเนี่ย ให้ต่อกันหรือว่ารักต่อกันแค่นั้นก็มีความสุขแล้ว
ใช่
เอาเป็นว่าคุยกันมาเยอะแล้วขอชิมก่อนดีกว่านะวันนี้ขอชิมก่อนดีกว่าว่าอาจารย์เก่งบอกว่าร้านนี้ทีเด็ดมากผมขอชิมก่อนอ่ะโอเคมากินกับผมเลย
ทีเด็ด
ได้ตลอดกินเรื่อยๆมาดูตัวตันไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ยังมีอีกเยอะยังมีอีกหลายคนที่อยากจะเจอจริงๆอะยังมีอีกเยอะ
อืม เราอะอยากจะเจอเพื่อนทุกคน แม้กระทั่งตอนเนี้ยเพื่อนผมอะ ตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะโทรมาผมจำไม่ได้ ผมจำหน้าไม่ได้ ผมยังกลัวเลยว่า เพื่อนจะหาว่าเราหยิ่งหรือเปล่าจะหาว่าจำเพื่อนไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราอะเข้าไปอยู่ข้างในนานเนี่ย
นั่น ยิ่งคนรู้จักผมนะจะรู้ดีเลยผมคุย ตั้งแต่ขาใหญ่ยันเด็กตั้งเกงในอ่ะเป็นกันเองหมดอ่ะ
ใช่ ใช่
ไม่ถือตัวเพราะว่ามันไม่มันไม่จำเป็น
แล้วเก่งนี่ก็เป็นพ่อบ้านนะครับตอนอยู่ข้างในนะ เป็นพ่อบ้านแต่เขาไม่ค่อยที่จะออกตัวหรือว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ค่อยเดินแรงอ่ะ เขาบอกว่าเดินแรงก็แกงหกใช่ป่ะเอาเดินแบบว่าธรรมดาดีกว่ามีแกงกินทุกวันเอาแค่นั้นพอนะ หลายๆคนอ่ะ บอกให้เลยว่า นับถือจารย์เก่งนะ นับถือจารย์เก่งเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือให้เกียรติกันอ่ะอยู่ข้างในอ่ะให้เกียรติจารย์เก่งเพราะว่า เขาเป็นคนโตที่วางตัวดีมาก ผมใช้คำนี้เลย แต่กับ หลายๆคนหรือว่ากับบางคนนะ คือวางตัวไม่ได้อ่ะ อยากจะโตแต่ว่ามันโตไม่ได้อ่ะอะไรประมาณนี้แต่อาจารย์เก่งนี่คือเขาวางตัวดีมากเลยตอนอยู่ข้างใน กินเยอะๆอาจารย์เอา นี่
ขอบคุณมาก
ผมกินหมดไปแล้วครึ่งจานนะ เห็นไหมดูจากจานผมก็รู้ได้ว่าว่า อร่อยจริงนะทีเด็ดทีเด็ดบอกใช้ได้
อร่อยเนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มจริง น้องผมแม่งก็กินไม่เลิกเลยเหมือนกันโอ้โหไวเหมือนกัน นะ อาจารย์อยู่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
หกหรือเจ็ดปีเนี่ย
ที่ตึกเนี่ยนะ
ใช่
ตอนแรกอยู่ที่ไหนวัดเรืองยศ
ใช่
ใช่ไหม
คือบางทีเราก็อยากแบบปลีกวิเวกมากคือไม่ชอบอะไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายเพราะแม่งเราเจอแต่เรื่องวุ่นวายมาทั้งครึ่งชีวิตอะเจอเรื่องวุ่นวายอะ
อืม ใช่ ใช่ ตอนนี้อายุเยอะแล้วดีกว่าใช้คำว่าอายุเยอะแล้วแบบว่าเราไม่ชอบที่จะกลับไปเหมือนวัยรุ่นอ่ะที่จะต้องมานู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเอาแค่ว่า
ใช่
เราอยู่แบบว่า เบาๆอย่างนี้ไม่ต้องให้ใครมานี่ก็โอเคละ
ถูกต้อง
แค่
ทำงานหาเงินหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงชีวิตตัวเองไป
ทำงานหาเงินใช่ ใช่
ตามสภาพตามความสามารถที่เรามี อย่าไปดิ้นรนจนเกินตัวเพราะบางทีคนเรามันดิ้นรนจนเกินตัวแล้วถ้ามันพลาดเข้าไปในจุดที่มันผิดหรือในมุมที่มันผิดปุ๊บอะ พอมันถลำเข้าไปลึกๆเข้าอะโอกาสพลาด
ใช่
มันจะสูง
แล้วมันกลับตัวไม่ได้นะ พอถ้าพลาดแล้วมันกลับตัวไม่ได้นะ
ใช่
พอจะรู้สึกตัวอีกทีก็สายไปแล้วต้องใช้คำเนี้ยครับที่เขาบอกว่ารู้สึกตัวอีกทีก็คือสายไปแล้วแต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าใครยังที่ ยังจะเดินไปในทางที่มันไม่นี่นะผมไม่ได้ห้ามแต่ผมผมจะบอกเลยว่าผมไม่ได้ห้ามแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันพลาดไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถบอกว่า รู้งี้นะกูไม่ทำหรอกคำว่ารู้งี้ผมบอกให้เลยว่า
แล้ว
แม่งมากับหลายๆคนนะ
เรากลับมาแก้ไขหรือจะกลับมาย้อนเวลามันเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกการกระทำต้องคิดก่อน
เจ๊หยาข้าวจาน ทุกการกระทำอ่ะต้องมีความคิด คิดสักนิดก่อนที่จะลงมือทำ
ถูกต้อง
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเรารู้จักคิดนะบอกให้เลยว่า เรื่องดีๆมันก็จะมา เพราะเราคิดในสิ่งที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักคิดในสิ่งที่มันไม่ดีเรื่องไม่ดีมันก็จะตามมาอีกทีใช่ไหมมันอยู่นะมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆนะ ก็อย่างที่บอกว่าว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ใช่ไหมเขาบอกดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
ถูกต้อง
มันอยู่ที่ว่าคนเราเนี่ยจะทำตัวอย่างไงแค่นั้นเองว่าจะทำให้มันไปในทางที่ดีหรือว่าทำในในทางที่ร้ายมันอยู่ที่ตัวเรา
Good.
แต่ผมบอก ข้าวมาอีกจานแล้วเนี่ย น่าจะกินเยอะหิวด้วย
ทุกวันนี้อาชีพมันมีหลากหลาย ขยันไม่มีวันอด
ใช่ มันอยู่ที่ตัวเราอะขยันไม่ขยัน
ค่อยๆมองค่อยๆมองหาช่องทางที่มันน่าจะทำเงินให้เราได้แล้วมันสุจริต
บางคนอ่ะเลือกงานไงอาจารย์
ใช่ไง
บางคนอ่ะมันเลือกไงว่าอยากจะทำอันนี้มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้
และ อย่างพวกเราเนี่ยบอกให้ว่า ออกมาตัวลายขนาดเนี้ย จริงไหมออกมาตัวลายขนาดเนี้ยใคร
มันใช่
ใครเขาจะเข้าเอ่อรับ ทำงานบริษัท
มันยาก
อยากจะนั่งทำงานบริษัทเป็นเจ้าของอ่าเป็นนักธุรกิจเป็นอ่าผู้จัดการมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปไม่ได้
นอกจากมีธุรกิจของตัวเองโอเคถ้าถ้าในกรณีนั้น
ใช่
อาชีพเยอะอาชีพเป็นล้านๆอาชีพหาช่องทางเอาเดี๋ยวมันต้องเจอในทางของเราเองอะ
ครับ ใช่มันอยู่ที่ว่าเราจะทำไม่ทำนะ
ถูกต้อง
ออกมานี่ผมก็ขายของหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรอะขายออนไลน์ขายอะไรไป แล้วตอนนี้ล่าสุดก็จะไปเอา น่าจะเป็นเสื้อผ้ามาขาย
ถ้าเราชอบค้าขายเราก็ต้องก็ต้องเดินทางนี้อ่ะก็ต้อง
ใช่
ค้าขายไป
น้องกระดาษใช่ไหม
ก็สู้กันต่อไปแล้ว
ใช่ก็สู้กันต่อไป
ทุกอาชีพไม่มีต่ำหรอกถ้าใจเราสูงอ่ะ
ใช่ อย่างที่อาจารย์เก่งพูดเมื่อกี้ครับว่าทุกอาชีพไม่มีต่ำ มันอยู่ที่ใจเราถ้าใจเราสูงพอแค่ไหนอาชีพนั้นก็จะสูงตามใจเราแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นอาชีพที่ต่ำหรือว่าอะไร มันไม่ใช่ มันเหมือน
ถูกต้อง
มันเหมือนกับว่าเราดูถูกตัวเองเลยว่าไอ้เหี้ยอาชีพอย่างนี้กูไม่ทำแต่บอกให้เลยว่าทุกอาชีพที่มันสุจริตอ่ะเราทำไปเถอะนะมันมีแต่เงินเท่านั้นเข้าใจปะแต่ว่ามันจะได้มากได้น้อยมันอยู่ที่เราไงเข้าใจปะ บางคนคิดว่าอยากจะได้เงินเยอะๆแต่ทำนิดเดียวมันจะทำได้ไง
มันไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ทุกอย่างมันต้องสมเหตุสมผลหมดอ่ะ
ผมมีเพื่อน
คุณทำเยอะคุณได้เยอะ คุณทำน้อยคุณได้น้อย
ผมมีเพื่อนอยู่นะว่า ตอนเช้าเนี่ยเขาไปทำงาน ตอนเย็นเขาไปขับแก๊ป ไปขับไอเนี่ยไออะไร
อ่าพวก
อ่าไปขับพวกไลน์แมนเมื่อ
พวก ไลน์แมน
เขาเลิกทีสามทุ่มสี่ทุ่ม เราก็เลยถามเขาว่าไม่เหนื่อยเหรอเขาบอกเหนื่อยแต่ผมก็แลกมาด้วยเหงื่อกับเงินที่ผมได้โอ้โหแล้วแม่งแบบว่าชื่นใจกับเพื่อนนะ
อืม
ว่าที่เขาโอเค
เขามาถูกทางแล้วแหละ
เขามาถูกทางเขาแล้วนะเราก็ดีใจกับเขาด้วย ผมก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ยินดีกับเพื่อนๆเข้าใจไหมที่อันนี้มา เหมือนจารย์เก่งเหมือนกันที่ผมมาอ่ะคือเราอยากมาหาด้วย อยากมาหาอยากมาคุยใช่ไหมอยากเจอด้วยแหละเพราะเราไม่ได้เจอกันมายี่สิบนะเกือบยี่สิบปีได้นะ
นานยี่สิบ
เอาผมเข้าไปอยู่ข้างในก็สิบเจ็ดปีแล้วอะ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะ รอดมาได้ไงไม่รู้ กวนตีนขนาดนี้ เมื่อกี้ เจ๊เขา มาซื้อ มาร้านเป็ด ถามหาไก่เจ๊ก็จะเอามีดสับหน้าอยู่อย่างเงี้ยบอก เขาบอกไม่เห็นเหรอเป็ดเต็มตู้แล้ว เอามีดสับหน้าอยู่แล้วนี่ เจ๊หนูหยอกนะ หยอกหยอก รักนะแต่ไม่กล้าบอก กินมาก็หลายหลายคำแล้วจนหมดจานแล้วก็ให้ดูในจานแล้วกันนะคือผมไม่ต้องพูดเยอะเข้าใจป่ะ ให้ผมพูดเรื่องอื่นดีกว่าพูดเรื่องกินน่ะ ดูจากหลักฐานแล้วกันว่ามันขนาดไหนเข้าใจป่ะ บางคนอ่ะอาจจะแบบว่ามองโอ้โหบางล้อหิวหรือเปล่า ฮะไอหิวอ่ะมันก็มีส่วนแต่คำว่าอร่อยเนี่ยมันมาก่อน
ถูกต้อง
เนี่ยไอคำว่าอร่อยมันมาก่อนถ้ามันไม่อร่อยอ่ะเราบอกได้เลยว่าเราจะไปกิน
บางที บางทีถ้าหิวอ่ะ แต่เจอของไม่อร่อยบางทีก็กินได้
มันก็คือง่ายเดียวมาก
นิดเดียวนิดเดียว
อันนี้บอกให้ว่า เด็ดจัด นะเด็ดจัดซอยแชล่ม
ใช่
นะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวแถว อ่ายานนาวาพระรามสามหรืออะไรหรือแวะมาก็ มาได้เลยร้านนี้นะครับอยู่ในซอยแชล่มเนี่ยแหละ
ปากซอยแชล่มเลยครับ
ปากซอยแชล่มเลยนะถาม
ร้านแต้จิ๋ว
ถามเลยถามเลยนะ นะร้านร้านอะไรร้านแต้จิ๋วเหรอ ร้านเป็ดแต้จิ๋วนะร้านเป็ดแต้จิ๋วมาเลยเพราะว่า เออรถเลยมาจอดรถแบบว่าเรียงกันเป็นแถวเลย นะ เรียงกันเป็นแถวเลยเนี่ยให้ดูนะน้องถ่ายให้เขาดูแล้วเรียงกันเป็นแถวนู่นยาวไปยันแท็กซี่อ่ะ เห็นป่ะยาวไปยันแท็กซี่เลย อ่า เขาจอดเข้าบ้านเขานะไม่ใช่เหรอเขาจอดตรงบ้านเขา จอดรถยาวมากใช่ไหมจอดรถยาวมาก คือก็มาซื้อเป็ด ไม่ขาดสายเลยเมื่อกี้ยืนต่อแถวเลย ผมจะสั่งจัดแถวอยู่แล้วผมเห็นคนเยอะแต่เจ๊บอกไม่ต้องลูกค้าเจ๊เองเจ๊บอกงี้ เอาเป็นว่าทุกคนอ่ะเคยมีเรื่องผิดพลาดมา
มันมีอยู่แล้วทุกคน
ทุกคนอ่ะมีเคยมีเรื่องผิดพลาดมากน้อยแค่นั้นเองใช่ป่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวคน
จะมากจะน้อย
ว่าจะเลือกให้มันผิดมากผิดน้อยแค่นั้นเอง บางคนอ่ะเลือกผิดเลือกที่อยากจะได้มาก มันก็ต้องผิดมาก
ถูกต้อง
แต่บางคนอ่ะเลือกที่อยากจะ ได้น้อยๆมันก็มีความผิดน้อยแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรที่ต้องแบบ เขาเรียกว่าให้มากระตุ้นอะไรเรานะเพราะว่าผมบอกให้เลยว่าคุกเนี่ยมันไม่ได้น่าอยู่อย่างที่คิด ใช่ไหม มันไม่ได้น่าอยู่เหมือนเหมือนที่เราคิดหรอกว่าโอ้โหมีโทรศัพท์ใช้นะ มีอะไรใช้นะบางล้อไปทำ small talk ที่ยาวที่สุดในโลก ของในรายการพี่เอสร่มเกล้าอย่างเงี้ยใช่ไหมไปทำโทรศัพท์ save ในกระป๋องแป้งอย่างงี้ยังไงก็หาไม่เจอจะบอกให้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า ผมบอกให้แค่นี้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าใช่ไหมเพราะว่า เราเนี่ยยิ่ง save เขาก็ยิ่งหา ยิ่งหาก็ยิ่งเจอมันก็เป็นวัฏจักรของมันอยู่แล้ว
ทุกวันนี้คนชอบอ้างว่าแบบ ไม่มีโอกาส
อืม
ไม่มีทางเลือก
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก ถ้าคุณยังมีเวลามีลมหายใจอยู่อ่ะคุณมีโอกาสเสมอ
อืม ว่า แต่เขาก็ไม่เลือกไง เขาเลือกที่แบบว่า บางคนเลือกหาเงินง่าย ผมอยากได้เงินง่ายๆแต่ผมไม่ค่อยอยากออกแรง
อืม
ใช่ไหม แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกแรงเนี่ย คุณจะหาเงินได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
คุณจะมานอนอยู่เฉยๆก็ต้องเข้าอีดอบเดิมอีก
ถ้าอยากถ้าอยากได้เงินแต่ไม่อยากเหนื่อยนั่นแหละคือ หนทางสู่หายนะแล้ว
ใช่ นั่นแหละคือมันเป็นการที่ เริ่มเริ่มมาเข้ามากระตุ้นจิตใจอะไรอีกแล้ว
ใช่
ไอ้มารดำมาแล้วเนี่ยใช้คำว่าไอ้มารดำดีกว่าไอ้มารดำเริ่มมาอีกแล้วใช่ไหม นี่ก็ผมก็ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วบอกให้เลยว่าโหท้องตึงเลยนะ
ตึงครับหมดโต๊ะ
ไม่ ไม่ใช่สนุกแหมตบหมดโต๊ะเลยเหรอแล้วหมดโต๊ะอยู่แล้วเพราะว่าอร่อยจริงร้านเจ๊ร้านเจ๊อะไรนะแต้จิ๋วเหรอ
แต้จิ๋ว
นะร้านแต้จิ๋วนี่อร่อยจริงนะไม่ได้แกล้งชมหรือว่าแกล้งยอเลยนะว่าเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนๆที่อยู่ในย่านพระรามสามหรือยานนาวาหรืออะไรก็แล้วแต่มากินกันได้นะครับ
แวะมาชิมได้ครับ
นะ บอกให้ว่ามาจากล้อยานนาวานะเจ๊จะมีส่วนลดให้นะบอกเลยว่าล้อยานนาวาบอกแค่นี้นะดูจากในช่องล้อยานนาวามาจะมีส่วนลดให้หน่อยมีส่วนลดปะ เอามีเจ๊บอกว่ามีส่วนลดให้จริงนะ แถมด้วย เอาเป็นว่าวันนี้ผมกับอาจารย์เก่งนะบอกให้เลยว่ามีความสุขที่สุดนะมีความสุขที่สุด
มีความสุขครับรู้สึก เออปลื้มใจรู้สึกแบบเกินคาด
เกินคาดนะนี่คือเข็มสัตว์เข็มขัดยาว
ใช่
เกินคาดเข็มขัดยาวอะไรอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมอ้าวหยอกไม่มีอะไรเกิดนะไม่มีอะไรมากมายก็แค่ว่า ตามคอนเทนต์ที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆไว้แล้วว่าผมจะ ไปเรื่อย กับคนเคยคุกนะคนเคยคุกในหน้าที่นี้ก็คือ
อืม อืม
เนี่ยคุกเนี่ย C W O K นะดูตามหน้าโลโก้ผมเลยว่า
อืม
C W O K ไม่ใช่คอควายสระอุกอไก่
ใช่
นะคุกของผมก็คือการกินการที่จะมาเจอเพื่อนเก่าพี่เก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมบอกให้เลยว่าวันนี้นะ
ใช่
ให้ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและก็กด Subscribe ให้ผมนะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ
ถูกต้อง
จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของผม อี พี นี้ผมบังเลาะยานนาวากับ
ผมอาจารย์เก่งยานนาวาพระรามสาม
เก่งยานนาวาพระรามสามเหมือนกันนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ